จำได้กี่คน
เย็ดป้ามึงมีอะไรมา
บอกตรงเลยว่าผมจำได้คนเดียวคืออาจารย์ชัชวาล เพราะทำงานร่วมกันมาเกือบ20 ปีแล้ว
ครับ
หลายคนจำหน้าได้จำชื่อไม่ได้
ขอโทษครับ บางคนเรา
ถือว่าโชคดีแล้วครับอาจารย์
บางครั้งเรา
เพราะตอนนี้เดินไปเดินเข้าห้องเนี่ย
บางครั้งเราไม่เข้าใจ
จะเอามาอะไรวะ อ๋อจะเอาอย่างนี้นึกตั้งนานนะบางทีเนี่ย
บางครั้งเราทำผิดพลาดไปได้
น้องปรับเสียงหน่อยดิเออ
เห็นไหม เห็นไหม นึกไม่ออกแล้วจะเอาจะทำจะเอาอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมขอโทษครับเพราะว่าไอ้พวกเพื่อนเฮี้ยนี่มัน
ไอ้เพื่อนบางทีที่ขอนแก่นมันเหี้ยมันเยอะมันก็มีนะอาจารย์
ไม่คนทำโทษนั่นนะผมไม่เกี่ยว ผมได้ด่าอย่างเดียวด่าอาจารย์ นิวัฒน์
ไอ้น้องปรับเสียงหน่อยลดไอโคหน่อย
คนนิวัฒน์ที่ผมด่าประจำ
น้องช่วยลดหน่อย ครับโอเคครับ
แต่อาจารย์นิวัฒน์อาจารย์ชัชวาลนี่ผมรู้จำได้ว่า
อาจารย์เหลิมเนี่ยครับ
ก็ เจอ
อาจารย์คนดีหมดนะครับอาจารย์
อยู่เครื่องกลเนี่ยว่ะทำไมมันเป็นจบสิ่งแวดล้อมได้ไงวะ แต่นิวัฒน์จำได้เข้ามาหลายครั้ง แอล
มาอะไรครับ เขาเรียนนานจ้ะ
7 รอบเนี่ยนะ
คนตั้งใจเรียนนะครับ คนแน่นคนแน่น แน่นแน่น
แน่น
ก็เนี่ย
เรียนแล้วเรียนอีก
ครับจาน 7 รอบเอง
ก็ สภาสิทธิ์ของชาววิศวะคือ
ไล่ก็ไม่ออก
จบดีกว่าไม่จบ
อ้าว good good good
โอ้ย สุดยอด
ทำได้ทุกอย่าง
สุดยอดครับ
อาจารย์
จะดีจะ
สุดยอด
จบแล้วต้องหางานทำให้มั่นคงด้วยอาจารย์
คือ ผมบอกเลยว่า รุ่น12เนี่ย รุ่นน้องผม
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นั่นนี่มันนางแมวยศวาเลย กูจำได้
ผม รุ่น11
นางแมวยศวากูจำได้
ผมรู้ว่าผมตรงผมปี2เนี่ย รุ่นน้องผมคนหนึ่ง
อาจารย์รุ่น11
รุ่นกับท่านอธิการกิติชัย
วัน
ที่เรียนผมตั้งแต่มัธยมแหละ
รุ่นพี่วัด วัดอะไร
no no
นะ
ไม่ใช่ครับ
รุ่นไหน
โอ้ไม่ใช่รุ่นผมแล้วครับผมไม่กล้าเดียวท่านอาจารย์
พี่วัด ก็เก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยนะพี่รุ่นเราอายุเพิ่งอย่าเพิ่ง40เอง
นิดนิด
ท่านอาจารย์อินเนี่ยโอ้ท่านเป็น แค่รูปลักษณ์เนี่ย
ครับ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 
สู้ท่านอาจารย์ไม่ได้อยู่แล้ว
พี่วัดก็ยอมรับอยู่พี่วัดรุ่นเดียวกันอายุเพิ่งจะ40นะครับ
ครับ
คนนึกว่าที่ว่าของผมด้วยซ้ำไป
โอ้ไม่ใช่หรอกครับอาจารย์โอ้ผมรุ่นน้องอาจารย์เยอะเลย ผมรุ่น18ครับอาจารย์
18ก็รุ่นพี่ยันมานิดเนี่ย
ครับผมรุ่นอาจารย์มานิตครับผม
มานิด19หรือ8
18ครับผมรุ่นอาจารย์มานิต
เอาข้างล่างสุดเหรอ
มานิดเป็นประธานเชียร์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วปีแรกที่ผมไปทำเป็นอาจารย์
ข้างแรกถือว่าเหมือน
ปี27
ครับผม
ไม่กลัวอาจารย์
คนอื่นหรอก
ด่าเก่งเลย
ผมมาเจออาจารย์บ่อยเพราะช่วงหนึ่งอ่ะผมทำงานกับอาจารย์อินทรชัย ผมเห็นอาจารย์ไปบ่อย
ไปไหน
ไปที่ออฟฟิศแก มีอยู่ช่วงหนึ่ง
ก็บ้านผมเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะมีพี่น้องอาจารย์คนนึงเป็นทันตแพทย์ใช่ไหมครับ
มึงไม่พูดบ้างก็ได้ให้อาจารย์พูดก่อน
ผมลืมแล้ว
คุยมาตายเลย
ผมคิดอยู่ว่าพูดอะไรวะ
ยืม
ก็ดีใจนะครับทุกคนที่มาเจอวันนี้ เพราะว่า อย่างที่ผมตอนต้นแล้วว่า ก่อนผมยังไม่เมาเลยผมก็บอกตอนเวทีแล้วว่า ผมก็งงอยู่เพราะว่าเมื่อคืนพฤหัสผมก็คุยเพื่อน roommate ผม ไอ้ก้างเจ้าไอ้ เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของสหพัฒน์เพชรบูรณ์ ว่า มึงจองโรงแรมให้กูได้ไหม 11/11 เลี้ยงรุ่น เอ้า มีเมื่อไหร่วะ บอกแต่ขอนแก่น ผมไม่รู้เรื่องเลยรุ่นผมรุ่น11ใช่ไหมไปจัดวันที่11เดือน11แล้วพอผมมาสอนวันตอนบ่าย วันศุกร์ วันที่12ไอ้วันที่เมื่อวานเนี่ย ผมก็เปิดล็อกเกอร์ผมบอกจดหมายบอกเรียนเชิญอาจารย์รอสอนชิด มาร่วมงาน รุ่น24ผมก็งง ลงท้ายผู้ประสานงานนายชัชวาลผู้ใดวะ เลยถามเจ้าที่ว่า แล้วโพสจดหมายก็เป็นสิ่งแวดล้อม ใช่หัวหน้าภาคสิ่งแวดล้อมใช่ค่ะ ผมไปถามเจ้าชัชวาลผมจะยินนะ แก บอกโอ้อาจารย์ดีใจมากอาจารย์ confirm บอกกูไม่เชื่อกูไม่ได้ confirm
อาจารย์ตะวัน
ตกลงต้องมา
แต่ไม่ยังไงผมก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะว่า
ทุกอย่างมัดมือชกมาเลยอาจารย์ครับชัชวาลก็มัดมือชกมาเหมือนกัน
สุดท้ายก็ไม่เจอใครเลย ยกเว้นผมคนเดียว
เช้าเจออาจารย์ชินวัตรอาจารย์
อาจารย์ชินครับ เช้าตอนก่อนเที่ยงเจออาจารย์ชินครับ
ชิน
นะครับอาจารย์ชินวัตรที่
นี่ให้ F พี่ใช่ไหมครับ
ฮะ
นี่ให้ F พี่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยผมก็ให้ F มา ผมก็ให้ F มาเหมือนกัน
ผม F หลายตัวเลยจำไม่ได้แล้วครับ
อาจารย์ ปูชนียบุคคลนั่นเนี่ยรุ่น24นั่นน่ะ
เฮ้ย ให้ F ดีวันหลายตัวเลยแหละ
ขอบคุณครับ
เครียดน่าดูเลย
ถ้าจะไม่ให้ F ก็ไม่จบหรอกครับ
ไม่เครียดครับ
เครียดถามมันมึงดูว่ามันเครียด
ไม่เครียดหรอกครับถ้าอาจารย์ไม่ให้ F ผมก็ไม่จบหรอกครับ
ก็ดีใจนะครับที่ว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จนะครับ ถามว่ารู้สึกไหม บอกเลยว่าณปัจจุบันนี้เด็กเครื่องกลเอง ก็ไม่รู้จักว่าผมเป็นอาจารย์เครื่องกล เพราะว่าไปนั่งกินเหล้ากับมันอยู่ข้างริมน้ำครัวริมน้ำมันนั่งคุยเสียงดังอยู่กับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านคือผมรุ่นไหนวะ
11ครับ
สามไม่ไอ้โต้ง
อาจารย์น่าจะตบหัวมันสักทีนึง
ไอ้โต้งกับพานุพลรุ่นไหนไอ้พานุพงศ์ ดรพานุพงศ์
ครับ
ไม่ใช่
รหัส38ไอ้โต้งรหัส38ใช่ไหม
ไอ้โต้งควาย
ของเรา
โอ้ยเราเยอะเลย
เยอะ
รุ่นหลังของเราเยอะ ไอ้โต้งพานุพงศ์แต่พอจันทึกไก่โต้ง ก็มันนั่งกินกับรุ่นน้องนะ
แล้ว
กินกับเครื่องติดเครื่องกลเนี่ยเราบอกเคยอาจารย์ไหมบอกไม่เคย ก็ไม่เคยได้ไงไม่เคยไปคณะไง ยิ่งตอนนี้ยิ่ง อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ตอนนี้ผมเป็นคุณปู่แล้ว เลี้ยงหลานตอนนี้หลานผม3 ปี 3 ขวบแล้ว3 ปีที่ผ่านมานี่ก็อยู่เลี้ยงหลานกับ ไปนั่งเดินอยู่เซ็นทรัลเขาบอกเกษียณแล้วเลยบอกบอยังไม่เกษียณ ไม่มีทำ นะครับ ดีใจครับที่คนพวกเราก็จะนั่นนะครับ ผมก็รอเวลาที่จะไป ทำไร่ทำนา อย่างนั้นก็เกษียณก็ 2-3 หมื่นผมก็อยู่ได้เพราะว่าผมมีนาอยู่8 ไร่
กี่ร้อยไร่ครับ
8 ไร่5 ไร่เป็นนา แล้วก็อีก3 ไร่เป็นสวนมะนาวก็จะขายลูกละ
คสชเขาแจกไร่ละ
ไม่ได้ เพราะว่า ไอ้คนที่ไปเฝ้ามันลืมไปจ่าย
อาจารย์ ผมยังได้เลยอาจารย์
ผมไม่ได้เพราะ
ผมที่
ผมจะกะรอนาปัง
ที่สวนยางที่นาผมยังได้เลย
ได้กี่บาท
เอา
ผมก็กะว่าไร่ละพันนี่ก็กะให้คนที่ไปเฝ้า
เอามาแทงไพ่
แม่บ้านที่ไปเฝ้า เพราะวันนี้ก็ไป บอกแกว่าเดี๋ยวนี้เดินท่อน้ำประปาก็ให้ พอดีได้ความร่วมมือจากเฉลิมชัยรุ่น13ที่ไอวอเตอร์ให้ไปออกแบบระบบไอ้น้ำให้
น้ำหยด
น้ำหยดน้ำอะไรให้ไร่มะนาว ผมกะว่าถ้าผมขายที่คนอื่นได้ ในขนาดหน้าครับ20-30 ล้านผมจะไปซื้อที่ข้างๆแม่งรอบเลย
แสดงว่ามีที่ไร่ละประมาณ2 ล้านกว่า
ไม่ คนอื่นมีที่ไร่ละ20 กว่าล้าน
ผมรู้แล้วนะอาจารย์พูดเนี่ยก็รู้ที่
ที่เมื่อไหร่
ผมก็รู้แล้ว
นะ
เฮ้ยมันนอนแล้ว
อาจารย์ครับนะครับ ผมประทับใจอาจารย์มากครั้งหนึ่งเมกสองอาจารย์ ผมไปสอบแล้วครั้งนี้อาจารย์คุมสอบอาจารย์ก็ดุผมก็กลัวอาจารย์ใช่ไหม แล้ววันนั้นผมไปเอาบัตรนักศึกษาไป
แล้ว
บอกออกไปเลยไปเอามา
รู้
บัตรผมอยู่ในเมืองอาจารย์
ไม่เคย
ขับมอเตอร์ไซค์
เฮ้ยผมเคยไล่ไปเหรอ
เคยครับผมนี่แหละครับ
นาย